สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี ติดตั้งไฟสปอตไลท์ของมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ Honda Nova รถคันนี้เป็นรถของเพื่อนนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่า ปัญหารถคันนี้ก็คือไฟหน้าไม่สว่างครับ เขาก็เลยต้องการให้ไฟหน้ามันสว่างกว่า เขาก็เลยซื้อไฟสปอตไลท์ ทีนี้ผมจะติดตั้งไฟสปอตไลท์แบบ ง่ายๆ คือ แบบ แบบบ้านๆนะครับ คือผมจะต่อตรงเลยนะครับ ไฟสองดวงนะครับ แต่ละดวงมันก็มีอยู่สองสายนะครับ สายดำกับสายแดงนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ สายขวาเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็ซื้อเพิ่มอีก สวิตช์ เปิดปิดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คือผมจะต่อตรงจาก ไฟสปอตไลท์แล้วก็ ลงมาสองเส้น คู่บวกแล้วก็ ขั้วลบ ยิงตรงเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ต่อสวิตช์ด้วย เนี่ย ต่อแบบบ้านๆแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือต่อแบบ มีรีเลย์ อันนั้นมันก็ ค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเพิ่มอีกนิดนึงแต่อันนี้ซื้อเฉพาะ ไฟสปอตไลท์เราก็สามารถ ทำได้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ไฟของผมก็ได้ติด เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับได้สว่างเป็นที่เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวผมสรุปอีกทีนึงนะครับมันจะมีอยู่สองสายนะครับคือสายดำกับ สายแดงนะครับเหมือนกันนะครับสายดำสายแดง ทีนี้เราก็ต่อตรงเลยนะครับสายดำ อ่าอันนี้ดำแล้วก็อันนี้ดำ เส้นนี้ อันนี้แดง เส้นนี้ แล้วก็ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ ยาวมาที่สวิตช์ สายสีดำเมื่อกี้ผมจะต่อกับสีดำ สวิตช์ไฟ แล้วก็สีเขียวของสวิตช์ผมก็ต่อ กับ ขั้วบวกนะครับขั้วบวก แล้วก็อีกสายหนึ่งขั้วลบผมต่อ กับสายสีแดงนะครับตรงนี้สายสีแดง แต่ผมต่อตรงนี้ก็คือสายสีน้ำเงิน แต่ถ้าเกิดผมต่อตรงตรงนี้ก็คือสายสีแดงนะครับ คือเราไม่ต้องยุ่งกับสวิตช์ไฟเอ่อสวิตช์กุญแจนะครับคือเราต่อ สวิตช์นี้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผิดพลาดตรงไหนในการ ทำคลิปของผมต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ